สวัสดีครับ ถึงแล้วนะครับ ราชมังคลา เป็นเวลาตอนนี้ 6:58 นาที ก่อนบอลเตะ1 ชั่วโมงครึ่ง โอ้โห เราไปเติมหน้ามานะครับ นี่เป็นไง เอาพ็อปให้ครบ เสื้อพร้อม ใจพร้อม 2 ชั่วโมงครึ่งก่อนเตะ คนมาในสนาม เกือบจะ 40% แล้วอะผมว่า เป็นเกมประวัติศาสตร์นะครับ วันนี้เราก็จะพามาชม ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก ไทยเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ เกาหลีใต้นะครับ เดี๋ยวบรรยากาศเป็นไง เดี๋ยวพาไปดู นี่ ผู้ดี กองเชียร์ผู้ดี อันนี้เราส่งตัวแทนไปนะครับ เราแยกกันเข้าไป เพราะว่า มันจะได้ของที่ระลึกเป็นบัตร ตัว แข่งนักฟุตบอล เราจะไปรอดูว่า เราห่างกันขนาดนี้แล้วเราจะได้อะไรบ้างนะครับ เราดูครับเราดูและ คนที่เจ๊ คนที่เราได้นะ คนที่เราได้อาหารให้มองพร้อมกัน ไป เอาเร็ว หนึ่ง สอง สาม เฮ้ยกูได้คนที่แล้ว โอ้โหยังกระดูบอลในพรีเมียร์ลีก นี่ขาดที่ต้องใส่ฮูดแล้วเนี่ยไม่งั้นนี่ก็จบละสนามสวยมาก โซนบน S2 ตอนนี้เราได้ย้ายที่นั่งนะครับ ขยับขึ้นมาเป็นโซน S2 สูงขึ้นมาหน่อย แต่ว่า โล่งดีแล้วก็ มองไกลหน่อยแต่ไม่เป็นไร หมอนผ้าห่มเท่านั้นพอ สามารถนอนดูบอลแบบ VIP เพียงแค่ไม่เกิน200 บาท คนเริ่มเข้าสนามมาแล้วเริ่มเยอะเริ่มแน่น ตอนแล้วอยู่ในสนามอะ มันอึดอัดอะแบบว่า อากาศมันอบอ้าวด้วยใช่ไหมดูจากหน้าผมดิเห็นปะความร้อนอะ มันอึดอัดนิดนึงอะแต่พอได้ขยายขึ้นไปนั่งข้างบน เรารู้สึกว่าลมเย็น ก็เลยพอมันมีพื้นที่มีอะไรให้ทำก็เลย อยากจะลอง ออกมาซื้ออะไรกิน แล้วเดี๋ยวไปดูบรรยากาศว่าข้างบนเป็นยังไงนะครับผม รอดูครับ และเสบียงที่เราได้นั่นก็คือ พิซซ่ากับสแน็คแจ็คโอ้โหมันจะไป ดูบอลอะไรมันจะสบายขนาดนี้วะนั่งกินพิซซ่าไปดูบอลไป ขอเดินกลับขึ้นไป ในที่นั่งก่อนนะครับ ปีกซ้ายก็แม่งตัดมาปั่นปุ๊บดีใจนู่นเรียบร้อย กูว่าแน่นอน
วางแผนให้เขาด้วยเหรอ
โดน ซ้ายจี้จี้ตัดเข้าในปั้งวิ่งดีใจนู่น
ลงสนามแล้ว ซ้อม
อยากได้บ้างอ่ะมาด้วยดิ เฮ้ยเขาไปทุกสแตนเลยไม่มาตรงนี้บ้างอ่ะ โดนนำหนึ่งลูกครับจากการแทงทะลุช่องตัดหลัง ปฏิวัติออกมา โดนหนึ่งลูกไม่เท่าไหร่กับตันเรือเจ็บปะเนี่ย มา25 นาทีผ่านไปครับ เขาเริ่มจับจังหวะได้แล้ว ขึ้นนำไป1-0ไม่เท่าไหร่เราเสียกัปตันทีมอย่างธีราทรบุญมาทันไปด้วย มีอยู่ยังมีวิธีการเจาะอยู่ใจเย็น รับให้เหนียว สวนให้คม
บอกใคร
บอกเรา มีลุ้นหลังเขาไม่ได้แน่นขนาดนั้น เฮ้ยหมดเลย โอ้ย เออ โอ้ เฮียแล้วก็ยิงได้ปวดแล้วฮิวฉ่ำอยู่ข้างนอกด้วย เอาอยู่เอาอยู่ จบครึ่งแรกครับโดนออกนำไปก่อน1-0แต่ว่า โดน 1-0 มันยังไม่เท่าไหร่แต่เสียตัวหลักไปถึง2คน บุรีรัมย์คอนเนคชั่นนะครับต้องโยก มิเคลสันมาเล่นอีกฝั่งหนึ่ง เราสู้ได้ บอกเลยว่าเราสู้ได้เขาไม่มีอะไรเลยเขาโยนโยนโยน เราพลาดจังหวะที่ ตัดหลังลูกนั้นลูกเดียวมันสื่อสารกันพลาด ครึ่งหลังลงมาเน้นๆเหมือนเดิม เรายังมีโอกาสยิงนะ โอกาสยิงเรายังมี 2-3 ครั้งนะมีเท่ยิง มีเช็คยิงนะ แต่เขามีนั่นแหละ2 อันเข้าไป1พอกันตรงกรอบ มีแต้มแค่นี้แหละ ครึ่งหลังเจอกัน
ไอดอลเขาพูดอยู่นะครับ แค่ได้ยินคำแรกเท่านั้น นิกกี้
ไอ้ birthday ครับย้อนหลัง มาดูคลิปผมด้วยนะครับพี่นิกกี้แล้วผมจะแฮชแท็ก นายน้อยนะครับ เริ่มครับครึ่งหลัง ลงมาสู้ด้วยหัวใจ แพ้ชนะมันเป็นแค่เกมการแข่งขัน วิ่งให้กองเชียร์ที่ขับรถติดๆมา 2-3 ชั่วโมง ลุย ยิงด้วยนะเหี้ย อย่าวิ่งเพลิน โชเจอซอน เฮือง มิน การนาโช อ้าวเยอะ นี่แหละเขาเรียกว่ามาตรฐาน มาตรฐานเขาดีกว่าเรา นัดที่แล้วแค่พลาด แต่เราดีแล้ว แต่ยังไม่จบยังไม่จบ ตามหา1 เมตรตามหาเม็ดแรก จบเกมครับ ก็เปิดบ้านต้อนรับ การมาเยือนของเกาหลีใต้ แพ้ไป3-0 0-3 แต่เราไม่ได้แพ้เกาหลีใต้นะครับเพราะเราแพ้ซอน โหชิบหาย โคตรเร็ว เป็นเกมที่ดี ก็ได้เห็นอะไรหลายๆอย่างว่า พัฒนาการ คลาสฟุตบอล หรือว่าการที่ส่งนักเตะไปเล่นต่างแดนเยอะๆเนี่ยมันมีข้อดียังไงนะครับ เสียดายแต่นัดหน้า ของทีมชาติไว้มีโอกาสเราก็จะพาไปดูบรรยากาศกันต่อนะครับอันนี้คือบอลจบภายในแค่15 นาทีนะดูดิ นี่แค่5 นาทีนี่แค่10 นาทีหลังบอลจบ150 กว่าล้านคน นั่นแหละครับแต่ว่าเราจะไปตะลุย เดินสายดูบอลกันต่อนะครับที่สนามไหนก็ รอดูนัดหน้านะครับผมคอมเมนต์มาแล้วกันอยากให้ผมไปที่ไหน จัดมาได้เลย ทั่วไทยไปหมด เจอกันครับ เกมดีเกมที่ดีฝากไปคอมเมนต์ให้กำลังใจนักเตะกันด้วยอย่าไปด่าเขาเยอะนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย